I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, sliding to your DMs in the PM in the
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาผมวันนี้ก็มาตะลุยกันในค่ายของ PG กันนั่นเองนะมาวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมวัวทองครับผมหรือ Fortune OX ของค่าย PG กันนั่นเอง ไปคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกไม่แนะนำให้ทำตามครับผมรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เข้ามาได้แล้วก็เลือก bet กันเลย เดี๋ยวจวดละจวดละเดี๋ยวขอซิ่งเลยวันนี้ของซิ่งไปเบาๆครับผม เบาๆที่ bet 60มา จัดไป50หมุนครับผม auto ไปเลยโดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโอ้โหทีเดียวโดดเกินไปเปล่าลูกพี่เกินไปเปล่าลูกพี่ โอ้โห โดดเร็วๆมักไม่จ่าย ลองดูดิ โดดเร็วอย่างนี้แปลกๆครับผม โอ้โห นั่นไงนั่นไงไปโดดอีกเปล่าโดดอีกหรือเปล่าโอ้โหมาครับผม2ทีติดแบบนี้โอ้โห โอ้โหมา ขอหน่อยเถอะวะโดด2ทีติดอ่ะ นานๆจะมาทีนานๆจะมาทีขอคูณ10จัดไปดิครับจัดให้ตามคำขอครับผมเปิบเขาให้ รางวัลก้อนโต ให้มันได้อย่างงี้ไปครับผมลุยกันต่อ ลุยกันต่อยาวๆโดดเปล่าโอ้โหนึกว่าจะโดด3ทีติดจะบ้ากันละมั้งครับผม โอ้ถ้าโดด3ทีติดก็เกินไปแล้วมั้ง เกินไปแล้วมั้งเพื่อน โดดอีกแล้วโอ้โหมาครับผมมาอย่างชอบเลยว่ะโดดอะอย่างชอบเลยว่ะ โดดได้โดดไปมาครับผม สวยๆขอสวยๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไปก่อนไปก่อนมาครับผมขอตัวโหดดิเฮ้ยจัดให้โหดดิตัวนี้ก็ได้มา จัดมาแบบเต็มเซิร์ฟลูกพี่โอ้โห อะไรวะเนี่ยเอามาครับผมนี่แหละอย่างชอบเลยแบบเนี้ยอย่างชอบเลยเบรกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตัวเดียวเองมันจะหลุดลงมาทำไมล่ะเพื่อน โอ้โห โอ้โหไม่น่าหลุดลงมาเลยเนี่ยซองจดหมายโอ้โหเฮ้ยอย่าให้โมโหนะ ไปครับผมลุยโมโหแล้วเนี่ยเริ่มโมโหแล้วเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อครับผมแบบนี้ เอ้ยแม่นอย่างว่าบัดนี้ โดดอีกแล้วครับผม มาทีที่3จัดให้เลยทีที่3โอ้โหพี่วัวผมขอโหดละผมไหว้ละพี่ ผมไหว้ละมา โอ้โหยังอีกไปผม ขอโหด โอ้โหส้มเช้งส้มเช้งก็ได้วะแต่ขอให้เต็มเซิร์ฟเต็มเซิร์ฟแบบนี้แหละครับผม อะไรก็ได้ครับผมแต่ขอให้คูณ10วาซาน เฮ้ยไป ลุยกันต่อลุยกันต่อ <coughs> ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายผมลุยกันต่อ ก็มาดิครับก็มาดิครับบอกก็มาดิครับเอาดีทีที่สี่หรือสี่หรือห้าเนี่ยโอ้โหโดดรัวๆเลยว่ะวันนี้วัวโดดรัวๆเลยว่ะเฮ้ย เกินปุยมุ้ย โอ้ยโดดดีจัดโดดดีจัดครับผมจัดไปที่คูณ10ปื้อพอให้ครับผมเรียบร้อยลงแรงจริง โอ้ย ไม่ต้องไปต่อแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปต่อแล้วครับผมพอครับผมพอ เจ็บคอมาแล้วเนี่ย คอแห้งมาแล้วคุณผู้ชม ขอตัวก่อนดีกว่าครับผมน่าจะพอแค่นี้ละผมขออนุญาตไปดื่มน้ำไปหาทำอะไรดีกว่าเจ็บคอมาแล้วเนี่ยโอ้ยโดดไม่พักเลยพี่วัว ไปคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปก่อนเจ็บคอไม่ไหว